ตื่นแล้วเนาะ
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วอ่ะพาไปกินอะไรวันนี้
เรากำลังจะไป
เมนูก่อนกลับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
เรือเฮ้ยเราข้ามถนนไม่ทันแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวเราจะข้ามไป
นั่นไงป้าย
สวัสดีนะสวัสดี
กินก่อนกลับเนาะ
อยู่บนเรือด้วย
พาเรด้านั่งเรือ
เรียกว่าคลองไหนเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งดีเบอร์
เออ ก๋วยเตี๋ยวเรือแถวแถวเส้นเลียบคลองสามดรีมเวิลด์ ว้าว
เดินดีๆนะระวังตกน้ำ
<laughs> เข้ามาแล้วก็จะ เป็นเรือแบบนี้เลยครับ
คนเยอะมากเลยอะ
นี่ คนเยอะมากนี่ไปละขึ้นเรือนักเรียนดันเวเรด้า
โตไหมน่าจะมีอยู่น่าจะมีอยู่
ได้โต๊ะเลือกเมนูแล้ว เฮ้ยพี่เวกับเรด้า ครั้งแรกอีกแล้ว
เราจะกินเตี๋ยวก่อน
ครั้งแรกกับการอะไรขึ้นรถ
โคราชกัน ขึ้นกินเตี๋ยวเรือของแท้
<laughs>
ไม่ได้เพราะชื่อนะ
พี่เว หิวยังลูก นิดนึงเหรอ
อยู่ยังครับ อยู่ยัง
เรด้าเนี่ยคนนั้นพิ้วเลยเธอ
นั้นจะดูปลา
เรด้าครับ
ดูปลาคนนั้น
เรด้าดูอะไรครับ
ดูปลาเหรอครับ
มาแล้วอุ้ยน่าทานมากเลย
นี่ของเด็ก
อันนี้ของเด็กไม่มีผัก
ของเวย์บ้างบะหมี่อ่ะ
บะหมี่ของเธอแหละ
เอาเหรอพอถูกละ
สั่งบะหมี่ให้เธอเอา ป้าเดี๋ยวตื่นก่อนตื่นยังนี่ ฮะ
ยังไม่เตือนเลย
ก็เป็นคนสั่งบะหมี่เองแล้วก็ถามว่าอันนี้ของใครฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าไม่ลืมไม่ใช่โรมนะ
รู้แต่
ใช่ปะ
ลืมอ c เซสซอรี่หมดเลย
เราต้องกินของหวานก่อนกินของคาว อะไรเยอะกินหมู
ได้ตักหมูออก
ไม่ได้มาเดี๋ยวป้าตัง
เสร็จป้าหมดเนี่ย
กามเพน
จานแบบฟูๆเลยใช่ปะ
ให้หนูช้อนวางไว้ก่อนที่
เลยโกยิงไม่สนิทกันจริงวันลอยกระเทย
ถือ
ทีมงานส่งกินต่อนอยู่แล้วเอาใส่รถ
ลอยลอยกระเท
คุ้มเลย
ย
คุ้มเลยให้ลูกกินแต่แป้ง <laughs> เนื้อสัตว์ลูก
ลอยกระเท ยกันแล้ว
เด็กยังต้องการ
ไม่กิน
ขอเชิญกอ
พลังงาน
โปรตีนเยอะๆเลย
แก้วออกมา
กอแก้วอะไรวะ
มันเห็นวันลอยกระเท
เพลงอะไรกอแก้วออกมาลำวง
ย วันลอยกระเทย
อ๋อแล้ว
วันลอยกระเทย
ชื่อกอแก้วเหรอ
วันลอยกระเท
เรด้าเรด้า
ย
เรด้า ลองชิมดูน้ำ
ต้องปรุงไหม
ไม่ต้องปรุง
ฟ้ามันไม่มีส้มเหรอ
เอากินก๋วยเตี๋ยวเลียให้ถูกต้องกินยังไง
ฟ้าส้มมันไม่มีเหรอ
ป๊าป๊ากินก๋วยเตี๋ยวเลียให้ถูกต้องต้องกินยังไง ไหน
ใส่ น้ำปลา
How to ก๋วยเตี๋ยวเลีย
ค่ะ แม่ใส่น้ำปลาให้หนูหน่อย
ได้
แล้วก็ใส่นิด
วิธีการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้อง
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเลียบ่
หมูนุ่มมาก
เป็นยังไง
อร่อย น้ำไม่เส้น
คนนี้ก็อร่อยน้ำหวานอีกแล้วนี่
ระเบิด
แอบกินอะไรอ่ะผิวเลย ตบตูดใช่ไหม
ไอศกรีม
สาเหตุของอะไรเนี่ย มีเขามาทักว่าลงพุงไหมนี่ ใช่ไหม
ไม่เลย ไม่ได้ลงพุง
อร่อยไหมบอกก่อน
แค่ยังไม่เก่งเฉย
<laughs> เมื่อปี มันเคยเก่ง
ถ้าเก่งมันถึงจะมี
อยากกินเยอะแต่ตอนโต
อร่อยมาก
อ้วน
ไอศกรีม มะพร้าวแล้วก็ลูกตาล หอมนุ่มดี
แล้วเสร็จจากนี้เราก็จะไปขึ้นรถกลับโคราชบ้านเองแล้วเนาะ
เวลามีน้อย
บ๊ายบาย